บัตรจอดรถได้นะครับ บัตรจอดรถได้นะครับขออนุญาตไปคุยนะครับได้ที่ตรงประชาสัมพันธ์นะครับ
เอาเลยเหรอ
ตรงจุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
ฮะ
จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ถามที่ใครที่เก็บบัตรจอดรถได้ขออนุญาตนำไปส่งคืนที่จุดลงทะเบียนนะครับ
เอาเลยนะ มาพร้อม
เอาเลยนะ5 4 3 2พี่พศค่ะรอบกาล่าแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าพาแฟนๆบุกบ้านโคกะโหลกแล้วค่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
อ๋อก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มากันเยอะมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่มากันเยอะมากนะครับเพราะว่า เขามาเก็บข่าวยูโรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ยังไงก็ฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์แล้วก็ SF นะครับ
หมู่บ้านโคกะโหลกครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงคะเรียกว่าหยิบตำนาน
ฮะ มันก็คือเอาตำนานของพี่ป๋องนะครับที่รายการ
เล่ามาเลย
The Shock ว่าพี่ป๋องนะฮะก็เอามาทำเป็นหนังแต่รับประกันได้ว่าในหนังเนี่ยมีมากกว่าที่ได้ยินในรายการทีวีแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับใครอยากดูหนังผีตกใจแน่นอนใครอยากดูหนังตลกหัวเราะแน่นอนตั้งแต่ต้นจนจบ ใครอยากดูหนังเซ็กซี่ก็มีพี่ป๋องกับ
ลิลลี่ลิลลี่
แต่แนะนำอย่าดูตอนสองคนนี้ให้ปิดตา ครับผมแต่สนุกแน่นอนพี่แจ๊ดไปไหน
พี่แจ๊คคะ
ก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
เราเรียกว่าเป็นเจ้าประจำของพี่พศค่ะสำหรับเรื่องนี้หลายๆคนเดาเรื่องไม่ได้เราลองแบบนิดนึง
ตามทั้งวัน ครับ อันนี้ก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า
ว่า
เรื่องเนี้ย จากที่ผมเล่นกับพี่พจน์มานะเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องแรกเลยแล้วกันใช้คำว่าเรื่องแรก ที่เขาอ่ะไม่เคยปล่อย ฉากอะไรออกมาแม้แต่ฉากเดียวอันนี้เรื่องจริงทั้งที่ถ่ายกันไปเยอะมากๆนะ แต่เราทำงานพี่พจน์เราจะรู้ว่าพี่พจน์จะชอบเขาจะชอบปล่อยนู่นปล่อยนี่ปล่อยนั่นปล่อยอะไรมาให้มัน
อืม
กึ่งจะปล่อยในความเป็นเขาอะนะแต่แปลกมากเลยเรื่องเนี้ย
เขาเก็บไว้
ไม่มีจริงๆอันเนี้ยไม่มีจริงแต่เขาก็จะพูดตลอดว่า
อ่าฮะ
อีแจ๊สหนังสนุก มึงต้องรอดูเขาจะพูดอย่างนี้แต่ปกติอะเรื่องอื่นอะเขาจะแบบเขาจะมี
ชอบพูด
ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นมาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ ไม่มีตัดอะไรออกมาเลยตัดแค่แบบอันสองอันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะ
ใช่
ก็อย่างที่พี่แจ๊ดพูดก็จริงนะฮะเพราะว่า พี่แจ๊ดไม่รู้ผมคนทำเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
กูกะแล้ว
หมดเลยที่กูพูดมา
กะแล้ว
หมดแล้ว
แต่บอกให้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับต้องพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆแล้วก็พี่หนุ่มเล่นสุดตัวคู่กับทนายแก้ว
อ่าฮะหลายคนก็ลุ้นว่าพี่หนุ่มจะบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไง
นะฮะ อ๋อต้องไปดูเลยพี่หนุ่มเล่นเยอะ ถึงจะให้เวลามา6 ชั่วโมงก็เล่นทั้งเรื่อง
บางอย่างเขาไม่ต้อง
ให้เวลา2 วัน2 คิว
ไม่ 6 ชั่วโมงไง
ไปบอกเขาหรอกเดี๋ยวเขาบอกมาน้อยเล่นมาก พี่
ก็คือเป็นตำนาน
โอ้มีกว่าหนังทุกเรื่องที่พี่ทำมา ไปดูได้เลยมันไม่เหมือนหนังที่พี่ทำมาแล้วก็คือ คาดไม่ถึง แล้วก็เดาไม่ออกเดาไม่ถูกนะครับเพราะยูโรเล่นยูโรก็ยังเดาไม่ถูกมันจะเป็นยังไง เพราะว่าแจ๊สกับยูโรก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ถึงขนาดว่ายูโรมาคิวแรกปุ๊บมาคิวแรกถ่ายฉากแรกเสร็จต้องพูดกับผมหนึ่งประโยคเลยว่า พี่ เขาเป็นแบบนี้เหรอ แต่คุณคิดแค่นั้นแหละแต่ผมก็เลยบอกน้องว่าไปน้องสู้ต่อไปตามเข้าไป
พี่พศขอย้อนถามเรื่องพี่หนุ่มครั้งนี้จะเป็นตำนานอีกไหมคะเพราะว่ามาเล่นกับพี่พศที่ไรก็มีตำนานของพี่หนุ่มตลอด
แต่พี่หนุ่มตำไม่นานนะตำแป๊บเดียว3 ชั่วโมง
เอาบ่นอีกแล้ว
ไม่คือพี่หนุ่มมาต้องไปดูฮะพี่หนุ่มเล่นเต็มที่เลยนะครับ แบบมาดพิธีกร หายไปเลย เป็นพี่หนุ่มเลยเมื่อก่อนพี่หนุ่มเล่นหนังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ พี่หนุ่มก็จะเข้าฉากกับพี่แก้วเยอะหน่อย เพราะตอนแรกพี่แก้วก็ไม่รู้เรื่องนะฮะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่พอหลังๆนี่ท่องบทมา พี่หนุ่มถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วยังมีสอนพี่หนุ่มว่าหนุ่มต้องอย่างนี้นะหนุ่มต้องอย่างนี้
ยังไงครับ
ไม่หรอกครับ คือบางครั้งนี่พี่หนุ่มเขาก็ลืมบ้างครับ แล้วก็มีบ้างที่ผมอาจจะไม่ได้ผิดอะไรอย่างนี้ครับ ก็รู้สึกว่าติด
โอ้โห
happy หน่อย แต่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของแก้วครับแล้วก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆ
เออ อืม นะฮะ
นะครับ จริงๆ จากบอกตรงๆว่าถ้าเกิดว่าความกับเล่นหนังว่าความดีง่ายกว่าเยอะ
อ่า
คุณเอ๋อแล้วนะคุณเอ๋อแล้วนะ
แต่ติดใจไหมฮะ
คือต้องเข้าใจว่ามันไม่มีบทครับ ดังนั้นการพูดซ้ำๆกันเนี่ย
โอ้
นึกดูครับว่าเราตกใจได้ยังไงบ่อยๆ เหมือนกัน
อืม
นี่คือจุดที่มันเป็นพีคจริงๆครับ มันเป็นความมหัศจรรย์ที่คนตกใจเรื่องผีเหมือนกัน 4-5 รอบอะครับ แล้วมันจะเหมือนยังไงอะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีผีอะครับ มันอนุมานว่ามันเป็นผีอะครับ แล้วบางอย่างเราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้น้ำมันเป็นยังไงทำไมต้องมีไอน้ำ เราพี่หนุ่มก็บอก
เขาเรียกสโมก
อะไรอย่างเงี้ยครับสโมก
ไอ้น้ำมันร้อง RS พี่
ไอ้น้ำอะไรนั้นหรือเปล่า
ก็ มีบ้างครับ
มันร้อง RS
อาบอบนวดแล้วเปล่าไอ้น้ำ
คือผมก็ทำให้พี่ป๋องไพศาลหมอปลาถ่ายทีวันหนึ่งเลยครับถ่ายกันอีกวันหนึ่งเลยครับ
เออ
ขอร้องตัวที่ยูโรนิดนึง
ยูโรเชนครับ
ครับ
ยังไงบ้างครับคุณกับพี่โค้ชเลยเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ คุยกับพี่แจ๊ด take แรกเลย ผมก็รู้สึกเออมันใหม่ดีแต่มันสนุกนะผมรู้สึกว่าพอมาเราเริ่มถ่ายมาช่วงหลังๆแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามันปะติดปะต่อกันยังไง แล้วก็เข้าใจได้แล้วก็ผมอยากให้ดูอะสนุกมากๆในส่วนตัวของผมก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของผมเหมือนกัน แล้วก็มาเจอพี่พศด้วยก็อยากให้
อืม
ทุกคนมาดูอ่ะเพราะว่ามันสนุกจริง ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกเพราะว่าตอนถ่ายทำก็คิดว่ามันจะไปต่อกันยังไง
ฮะ ฮะ
งงเหมือนกันถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ตอนนั้นเราจินตนาการยังไงนะตอนถ่าย
แต่พอรวมแล้วคือเขารู้อยู่คนเดียว คือเขารู้อยู่คนเดียว แต่เราไม่รู้ไง แต่พอมา
ไม่ เดี๋ยวถ้ายูโรได้เห็นหนังยูโรจะบอกโอ้พี่พศ
ใช่ซึ่งพอถ่ายเสร็จแล้วผมก็รู้เลยว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันมาต่อตรงนี้นะ ตรงนี้มาต่อตรงนี้นะ แล้วมัน ยังไม่ได้ดูเลยก็เยี่ยมแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวได้ดู
ครับผม
แต่พี่ป๋อมเป็นพระเอกนะเรื่องเนี้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ยูโรพี่แจ๊ค
พระเอกบ้าพระเอกบ้าอะไรมา5คิว
ผมว่าเพิ่งร่วม
พี่ป๋องล็อบบี้เปลี่ยนเมียใช่ไหม
ไม่จริงด้วย อย่าไปเชื่อพี่พศอย่าไปเชื่อพี่พศ อ๋อโทษขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เชิญพี่ป๋อง
ขออนุญาตครับ
พี่ป๋องบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นลิลลี่เหงียนเขาไม่เล่น
อย่าไปเชื่อพี่พศไม่จริงคุณก็พูดไปไม่จริงนุ่นไม่ใช่
มากองวันแรกเนี่ยเขาบอกว่านุ่นเล่นเป็นแฟนพี่ป๋อง
อ๋อเหรอ
อยู่ไปอยู่มาหนูแปลสภาพเป็นผีหนู
ใช่
งง
แต่พี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
สน
เขาเป็นคนจัดการ
ไม่อย่า
ไม่ใช่
อย่าอยู่วงการเลยไปถ่าย OnlyFans อะไรอย่างงี้ ถ้าชอบแนวเนี้ย
ไม่แล้วประเด็นฉาก love scene อะ take บ่อยมากอะ
มี love scene อยู่คนเดียว
ไซอยู่นั่นแหละครับผม
คือน้องตัวหอม
ไม่ใช่แล้วพูดเรื่องร่องนมด้วยแต่ผมไม่
ไม่มี
โอ้สาบานเลยถ้าผมพูดขอให้ผมไม่มีงานในวงการบันเทิงเลย
ไม่มีผมไม่มี
เอาความจริงมาคุยกันสินะป๋อง
ไม่มีครับไม่มีอ้ำหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นพอแจมชอบ เขาชอบอามเราไม่มีอะไรครับก็การแสดง
เฮ้ยชีวิตมันต้องเรียวๆดิพี่
เหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
เราก็เป็นตัวต้นเรื่องแบบที่พี่ปูผีมา
ครับ
ภาพยนตร์
ใช่ ก็รู้สึกสนุกดีครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องเหมือนรถไฟเหาะ คือมันได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความหวาดเสียวผมว่าให้นึกถึงภาพสวนสนุกรถไฟเหาะมันคืออารมณ์นั้นเลยครับ
ไม่มีพักหนังเรื่องนี้ไม่มีนั่งคุยไม่หลับแน่นอนแล้วมันจะปัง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 ก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าขอเล่นกับลิลลี่เราก็จะให้คิวอีก
นั่น เห็นไหม
คุณชอบสร้างเรื่องอ่ะ
มีความลับอยู่ที่นี่
เพราะว่าแล้ววันแรกหนูไปแล้วหนูรอนานมาก
แสดงว่านุ่นไม่รู้ เขาเข้าคิวกับพี่ เขาเดินมาปรึกษาว่าเฮ้ยไพศาลพี่ถามหน่อยถ้าพี่เปลี่ยนเมียจากนุ่นเขาจะฟ้องพี่ไหมวะ แล้วบอกว่าทำไมพี่เฮ้ยเองดูลิลลี่เหงียนเดินมาเนี่ยแม่งสุดมากใช่ไหม
แจ๊ดเคลียร์ใช่ไหม
อะไรนะ
เคลียร์
คุย
ไม่อันนี้ก็จะถามอีกเรื่องนึงที่บอกว่าไอ้กูกับพจน์พอแล้วเนี่ยคืออะไร วันนั้นอ่ะ
หนูไม่สวยเหรอ
สวยก็สวยเอาที่เรื่อง
หนูไม่สวยเหรอ
พอแล้ว
นี่ไงขาวไหมเนี่ย
ขาวครับ
อยากจะบอกตอน
นุ่นก็สวย
อยากจะบอกตอนที่ไซส์คือแบบไซส์จริงๆไซส์ตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้ลงตรงนี้คือแบบ หนูขนลุกมาก
พี่แฉพี่แฉมาก
พี่แฉ
มาแก้ตัวหน่อยที่คุณมาพูดเอาเรื่องดีๆ
พี่แฉเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็น
หุ่นเซียนชื่อหุ่นเซียน
ใช่
หุ่นเซียนเอาหุ่นเซียนจริง
ๆไม่วันที่พี่พศแกบอกว่าชื่อหุ่นเซียงอ่ะผมหันนี้เลยอ่ะพี่เอาจริงๆเหรอเผื่อเขาหยุดแล้วนะเผื่อเขาหยุดยิงกันแล้วนะแล้วเขาอาจจะยิงกันต่อเพราะนี่ก็ได้นะพี่เอาจริงๆเหรอพี่พศเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชื่อหุ่นเซียน
อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมพูดบนเวทีผมพูดนิดนึงคือ หนังพี่พศเนี่ยเหมือนที่ทุกคนบอกจริงครับเอาเป็นสาระจริงว่าผมมาเนี่ยเหมือนผมที่ผมรับมาเล่นกับพี่พศเนี่ยครั้งแรก ผมเคยดูสติแตกสุดขั้วโลกครั้งแรก ของพี่พศ
พี่ป๋องยังไม่เกิดเลย
สมัยนั้นแล้วก็ปราโมทแสงสอนมอสเต๋าอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากแกหมดเลยอ่ะผมเจอแกสมัยผมเล่นกลิ่นสีนะตั้งแต่แกทำไวหวานอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเธอกับฉันทำหนังสืออ่ะแล้ววันนี้ผมเห็นแกเดินทางแกเป็นคนเดียวนะผู้กำกับคนเดียวแม้กระทั่งเหมือนพี่คุยก็ยังพูดถึงเลยว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวที่ยืนยงคงกระพันทำหนังเยอะที่สุด
เธอกับฉัน
เราไม่อายอินเดียเลยอ่ะเพราะว่ามีพจน์อานนท์อยู่อ่ะแล้วแกก็สามารถทำหนังแล้วก็ยอดรายได้ถ้าพี่ๆพอรู้อ่ะผมว่าแกผ่าน
เขาให้ฝากหนัง
แกผ่านอันนี้ในความรู้สึก
ฝากพจน์ด้วยเหรอ
ผมความรู้สึกของพี่พจน์อ่ะผมก็เลยมาร่วมงานกับแกแล้วผมก็อยากรู้ว่าโน้ตฮาวของแกเวลาแกทำหนังอ่ะ จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่พจน์มีเลยนะ ความตั้งใจแกมีความตั้งใจแล้วแกก็เอา ตัวประหลาดหลายๆตัวมาได้อะการล็อบบี้มาคือคนทุกคนอ่ะมาด้วยใจแล้วก็มานั่งรอแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าหนังมันจะไปยังไงอะผมก็เฝ้าดูแกจนแบบหนังมันจบอะแล้วแกก็พยายามส่งตัวอย่างมาให้ดูที่แกทำหลายๆครั้งทุกเช้านะแกจะส่งมาให้ผมดูทุกเช้า แล้วผมก็เห็นความตั้งใจผมก็รู้สึกว่าโหผู้กำกับคนนี้เขามิน่าเขาถึงแบบทำหนังออกมาได้ขนาดนี้อะ
ใช่
แล้วจนที่หนังเสร็จวันเนี้ยผมเห็น CG อะไรต่างๆเนี่ยผมคุยกับ
ใช่อะไร
CG อะมึงทำทันเหรอวะทำทันเหรอวะปรากฏว่าหนังมันเสร็จออกมาเนี่ยมันสำหรับผมนะผ่านหนังมาหลายเรื่องผมว่าอันเนี้ย มหัศจรรย์มาก
ใช่
ผมว่าหนังสนุกโคคาโลเนี่ยผมการันตีเลยว่าสนุก
อาจารย์จะคุยอะไร
อยากบอกคนอายุมากๆทุกท่านนะที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะมันจะมีสติกเกอร์นะสวัสดีวันจันทร์น่ะ
จะใกล้ๆหน่อย
ควรมีสติกเกอร์อีกหนึ่งอันนะในวงการบันเทิงของพจน์อานนท์อ่ะ
ใช่ เขาจะส่งมาให้เรา
สวัสดีคนอื่นนี้สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารต้องพจน์อานนท์ต้องมีสติกเกอร์นี้สวัสดีวันนี้ถ่ายอะไร เนี่ยพี่น่าทำนะพี่คนวงการมาใช้เยอะนะเชื่อผม
ก็ คือสรุปนิดนึงเพราะว่าถ้าเชื่อพวกเนี้ยอย่าไปเชื่อไปดูในหนังเองว่าหนังที่มันออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่พวกเขาลุมประนามพี่กันไหม
ไม่เชื่อไหนคนด่าเขาไม่เคยเถียงเลย
นะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะก็เป็นหนังที่สนุกแน่นอนนะใครที่ ตัวหนังพี่ออกมาทีไรก็บอกไม่สนุกไม่สนุกไปดูเรื่องนี้นะครับสนุกแน่นอนถ้าไม่อคติซะก่อนนะก็ยังไงก็ฝากด้วยเพราะทุกคนนักแสดงในที่นี้ร่วมเล่นกันแบบว่าสุดตัวนะครับโดยเฉพาะพี่ป๋อง
ชอบ
ทะลุกำแพงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เล่นหนังกับดารารุ่นเก่าๆเนี่ยผมชอบมากเลย
ไปยังไง
คุณยืนกินอยู่
ก็ฝากด้วยเข้าแล้ววันนี้นะฮะวันที่6พฤศจิกายน
ครับ
นะครับแล้วอย่างพี่ๆนักข่าวก็อย่าลืมเข้าไปดูแล้วจะได้ลบคำสบประมาทของพวกดาราทั้งหลายเนี่ยว่าหนังพี่ไม่รู้เรื่องแต่รับประกันว่าเรื่องนี้รู้เรื่องแจ๊ดจะหนีกลับบ้านนะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี ไม่หนีไม่หนีครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเอาใครเอาใคร พี่แจ๊ดก่อนเรื่อง
เรื่องลูก เหนื่อยมาก
พี่แจ๊ด
แจ๊ด